พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องคุณสมบัติของโสดาบันหรือการที่จะปฏิบัติเพื่อความเป็นโสดาบันนั้น หลายพระสูตรด้วยกัน อย่างเช่น พระโสดาบันที่ประกอบไปพร้อมด้วยโสตาปัตติยังคะสี่ก็คือความเลื่อมใส ไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้านั้น โสดาบันรู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส พระองค์ตรัสรู้ได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชา พระองค์เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า พระองค์เป็นศาสดาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระองค์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม และมีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ พระโสดาบันนั้นมีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรม และก็จะรู้ว่าพระธรรมนี้เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า จงมาดูเถิด และเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน และพระโสดาบันก็มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ รู้ว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ที่ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ที่ปฏิบัติให้รู้ธรรมเครื่องออกจากทุกข์ เป็นผู้ที่ปฏิบัติสมควรแล้ว รู้ว่าคู่แห่งบุรุษสี่คู่ โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี พระอรหันต์ หรือนับเรียงได้แปดบุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระสงฆ์สาวกนี้เป็นสงฆ์ที่ควรสักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลี เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า และโสดาบันนั้นก็ยังประกอบไปพร้อมด้วยศีลทั้งหลาย เป็นที่พอใจของพระอริยเจ้า ก็คือเป็นศีลที่ไม่ขาด ศีลที่ไม่ขาดก็คือไม่ล่วงสิกขาบทข้อต้นหรือข้อปลายหรือข้อใดข้อหนึ่ง เป็นศีลที่ไม่ทะลุคือไม่ล่วงสิกขาบทข้อกลางๆ เป็นศีลที่ไม่ด่างก็คือไม่ขาดเป็นหมู่หมู่ หรือหมู่ละหลายสิกขาบทและหลายหมู่ เป็นศีลที่ไม่พร้อยคือไม่ขาดแห่งละสิกขาบทหลายๆแห่ง เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา คือไม่เป็นทาสของตัณหาแบบรักษาศีลเพื่อเอาเครื่องตอบแทนแบบนี้เป็นต้น เป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญ คือผู้รู้ท่านใคร่ครวญเสียก่อน จึงสรรเสริญว่าดี เป็นศีลที่ใช้ได้ เป็นศีลที่ทิฏฐิไม่ลูบคลำ ก็คือศีลที่ตัณหา ทิฏฐิมานะไม่แตะต้อง คือแบบว่าไม่ถือศีลเพราะความยากจนเป็นเหตุ หรือให้กระด้างกระเดื่อง มีศีลแล้วก็ยกตนข่มท่านอย่างนี้เป็นต้น และเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิ คือเป็นศีลที่ผู้รักษาเอาใจใส่พิจารณาตรวจสอบอยู่เสมอ นี่คือลักษณะหรือคุณสมบัติของโสดาบัน